เฮ้ย ว่าไงเจ้าหมี มีปัญหาอะไรหรือเปล่า วะดูสิ ฮ่า เดินหนีเฉยเลย มีอะไร หืม ข้าจะบอกเจ้าว่า รถของเจ้าหายไปหนึ่งคัน รถข้าหายเหรอ อุ้ย จริงด้วยอะ ใครเอาไปล่ะ เฮ้ย เจ้าหมีบอกมาเดี๋ยวนี้นะ ใครเอารถข้าไป ข้าไม่รู้ แต่ข้ารู้ว่า มันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นที่สวนสัตว์โน่นแน่ อาจจะเป็นคาร์บอมก็ได้ จริงหรือนี่ ฮู เฮ้ย รถเรา ถูกโจรกรรม เฮ้ย อาจจะโดนผู้ก่อการร้าย เอาไปเป็นคาร์บอมก็ได้อะ เฮ้ย ขอบใจมากเจ้านะเจ้าหมี เอาละ ในฐานะที่เราเป็น แบทแมนเกาะเพชร เราจะต้องไปตามหารถ เพื่อไม่ให้ไอ้เจ้าโจรมันใช้รถเราเป็นคาร์บอม เฮ้ย เจ็บใจนัก รถหายได้ยังไง เฮ้ย โอเคไปละ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเป็นจริงอย่างเจ้าหมีว่าหุย คงจะแย่มากเลยล่ะ เฮ้ย ต้องตามหารถให้ได้ ก่อนจะเกิดเหตุร้ายขึ้นในสวนสัตว์แห่งนี้ โอ้ อุ้ย พวกสัตว์ จะอยู่กันยังไงเนี่ย รถอยู่ไหน ผู้ก่อการร้ายขโมยรถเรามา เฮ้ย เฮ้ย นี่เลยเหาะซะเลย ดูให้ทั่วสวนสัตว์ อู้ เฮ้ยนั่นเจอแล้วรถเรา เฮ้ย ฮึบอู้ อุ้ย ในนั้นหมาเต็มคอกเลย ต้อง ค่อยๆเข้าไปดูก่อน อุ้ย สายไฟระยงระยาง เฮ้ย ในรถ ระเบิดเฮ้ย ท่านผู้ชมครับ มีระเบิดอยู่ในรถ เอาละ เฮ้ย จะทำไงดี เราจะช่วยหมาเราทันหรือเปล่า ตายละท่านผู้ชมเฮ้ยจะทำยังไง เฮ้ย เฮ้ย อ้าย ตายสิ อุ้ยหมาตายเต็มเลย ท่านผู้ชมครับ อู้ ชิ้นส่วนรถไม่เหลือเลยครับอุ้ยตายแล้ว คาร์บอมโห อุ้ย ดูม้าที่นี่สิ ตาย โหเสียดายมากเลยสวนสัตว์ที่นี่ โอ้ยมันใจร้ายจริงๆไอ้พวกก่อการร้าย เอาละ เราจะต้องตามหาให้เจอ เฮ้ย โอ้โห ระเบิดมันรุนแรงมากเลยครับท่านผู้ชม ดูสิลึกมากเลยหลุมเนี่ย โอ้โห มาตายกันเพียบเลย โอ้ โอ้ ตาย ตายแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้สำหรับวันนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อน ช่วยมาไม่ทันมาช้าไป ระเบิดเสียก่อน โอ้เสียใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ